อย่านอนดึกนะลูก พรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางแต่เช้า
จ้าแม่
ใบเฟิร์นหนูเอาของที่กระโปรงท้ายรถไปฝากป้าน้อยด้วยนะลูก
จ้าแม่ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว หนูเอาของไปฝากป้าน้อยเลยนะแม่
จ้าลูก
เมดิงจีเนีย เออเออขับรถดีๆเด้อ เอาโฟนติดต่อชิกอานุช
เออเออมีควายตัวกระบืน
หวัดดีมิ้ว
อ้าวเฟิร์นสวัสดีจ้ะมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยก็เพิ่งมาถึง นี่แม่เราฝากของมาให้ด้วย หมูยอของดีจากอุบลเลยนะ
ขอบคุณนะ
เออ แล้วนี่ป้าน้อยไปไหนอะ
แม่เราไปตลาดอ่ะ
อ๋อ แล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
เรากำลังทำแกงกะแวกะตามอยู่อ่ะ พอดีเลยเรามากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะ
มีอะไรให้เราช่วยปะ
เธอช่วยหยิบถาดตรงนั้นให้หน่อยได้ไหม
ได้สิ แล้วกะแวกะตามคืออะไรเหรอ
กะแวกะตาม คืออาหารพื้นบ้าน ที่อยู่คู่กับภาคอีสานมานาน กะแวแปลว่า แกงคั่วหรือแกงอ่อม กะตามแปลว่าปู เป็นภาษาสวยบ้านเราเอง ต่อไปเราจะใส่ผัก อีออม ภาษาไทยเรียกว่าผักกระแยงลงขั้นตอนสุดท้ายให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็ทำให้รสชาติมันน่ากินขึ้น
เมื่อคิดถึงยายก็กลับมีรอยยิ้ม ความทรงจำดีๆยังคงอยู่ในใจ
ลองชิมดูสิ
แกงปูนาของยายรสชาติที่ไม่มีใครเทียบกลับสู่วันนั้นเหมือนได้เคลื่อนไป ยิ่งคิดถึงยิ่งหวนคืน รสชาติในใจไม่เคยลืม วันเหล่านั้นที่ได้ฝันกับยายที่นั่งทำ
เฟิร์นเฟิร์นรสชาติเป็นไงบ้าง
ฮะ รสชาติเหรอ อร่อยมาก จ้า
เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะลูก แม่ทำธุระเสร็จแล้ว
จ้าแม่ มิวเราต้องกลับแล้วนะ
อ้าวเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นรอก่อน เอาแกงกะแวกะตามไปด้วยสิ
เดี๋ยวก่อน
นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว เอาแกงกะแวกะตามไปกินระหว่างทางด้วยสิ
ขอบคุณจ้ามิว
เดินทางปลอดภัยนะ
ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
ความทรงจำเก่าๆไม่เคยเลือนหาย เสียงหัวเราะนั้นยังอยู่กับใจ
รสชาติฝีมือยายไม่เคยขาดหายเพราะ รสชาติฝีมือยาย
ลมเย็นๆพัดให้คิดถึง
จะอยู่ในความทรงจำ ของหนูตลอดไป
ความสุขเล็กๆที่เคยมี